สวัสดีครับ Diamond Craft ช็อกโกแลตนะครับ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ มาแนะนำให้กับ ทุกๆท่าน ได้ไปชงชิมกันนะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือโกโก้แมส 100% นะครับบำรุงสุขภาพบำรุงสายตานะครับ แล้วก็ระบบเลือดความดัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของหลับลึกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับผมที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับ สุขภาพองค์รวมต่างๆ เราก็จะดีขึ้นนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับ โกโก้แมส 100% ตรงนี้นะครับแพ็คหนึ่ง500 กรัม 700 บาทนะครับ 2 แพ็ค 1,400 บาทนะครับ 3 แพ็ค 2,100 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับพิเศษนะครับผมจาก 2,100 บาท เหลือเพียง 1,200 บาทนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับวันนี้นะครับผมก็มีพิเศษสุดๆอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นตัวที่บำรุงสุขภาพเช่นกันนะครับ ก็เป็นโกโก้นิปนะครับคั่วบดมาอย่างดีเลยนะครับผม เราชงโกโก้แมสนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็นำโกโก้นิปเนี่ยนะครับ เอาไปโรยหน้านะครับโรยหน้าก่อนที่จะดื่มนะครับ ก็จะทำให้ ได้รับรสชาติที่ดีของช็อกโกแลตของโกโก้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แถมไปให้นะครับอีก1ซองนะครับ ตัวนี้ปกติเนี่ย 2,100 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับพิเศษสุดเลยนะครับ เหลือแค่ 1,200 บาท เป็นโปรโมชั่นสำหรับ วันช็อกโกแลตโลกนะครับ ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นี้นะครับ นับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะครับ ผมก็จะจัดโปรโมชั่นในราคาจาก 2,100 บาท เหลือ 1,200 บาทนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าสนใจนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ ทักกลับไปนะครับผม หรือว่าจะทักไลน์มาที่เบอร์ 0642069472 นะครับ หรือโทรมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ แล้วผมจะจัดโปรโมชั่นนี้ให้จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะครับ เพื่อ ฉลองในวันช็อกโกแลตโลกนะครับผมครับ ก็ยังไงก็ ติดตามกันนะครับ แล้วก็ รับโปรโมชั่นนี้ไปเพื่อบำรุงสุขภาพครับขอบคุณทุกท่านครับ